สวัสดีครับ วันนี้ก็ มาดูหลอดไฟล่อแมงกันนะครับ เป็นหลอดไฟ DC นะครับ หลอดไฟ 12 โวลต์นะครับ เป็นหลอดขนาด ไม่ใหญ่นะครับ ไม่ใช่หลอดยาวๆนะครับ เป็นหลอดกลมๆนะครับ โอเคครับ เรามาดูข้างในกันนะครับ ของเพิ่งมาถึง โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็แกะออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ผมสั่งซื้อมาจากLazada นะครับ ก็ราคาอยู่ที่ 200 รวมค่าจัดส่งก็
Are you all my personal dream?
219 บาทนะครับ ก็มีที่คีบ สีแดงขั้วบวกนะครับ สีดำขั้วลบนะครับ ปกตินะของ 12 โวลต์นะครับ ห้ามเกินนี้นะครับ ถ้าเกินนี้อาจจะ ช็อตไหม้ได้นะครับ
Everything you know is in your mind.
ขนาดวัตต์อยู่ที่ 40 วัตต์นะครับ DC 12 โวลต์นะครับ ก็เป็นหลอดไฟ 201 20121 นะครับ ก็เป็นหลอดไฟของปีนี้นะครับ ก็ น่าจะเพิ่งผลิตมานะ เพราะว่าก่อนหน้านี้สักระยะหนึ่งผมได้ search หาก็ไม่มีขายนะครับเพิ่ง น่าจะทำมานะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไป test กันนะครับ ว่าจะมีแมง เข้ามา จริงๆหรือเปล่านะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็ทดลองแล้วแต่ ดูเหมือนไฟมันจะอ่อนๆ แต่ว่า มีประสิทธิภาพอยู่นะครับ ก็ มองดูตอนกลางคืนนี่สายตาพร่ามัวเลยนะครับ ก็ สรุปโอเคนะครับผ่าน ตัวนี้ก็ผมซื้อมา ราคา 100 กว่าบาทนะครับ
Are you all my personal dream?
ก็รวมจัดส่งแล้ว219 บาทนะครับ ก็เพื่อนๆลองเข้าไปค้นหาอยู่ใน lazada ดูนะครับ ลองเอามาใช้ทดสอบดูเห็นราคามันถูกนะครับ ก็เลย จัดมา1หลอดนะครับ เทสดูซะก่อน ถ้าโอเคผมก็ จะสั่งเพิ่มนะครับ แต่ว่าจะเอาแบบ อาจจะเป็นเสียบกับไฟบ้านนะครับ ตัวนี้คีบกับแบตเตอรี่นะครับ ผมเทสกับรถยนต์นะครับ test กับรถยนต์ครับ บวกก็สีแดงใส่บวกนะครับ ลบก็สีดำใส่ลบนะครับ ก็ ต่อธรรมดาก็ติดเลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ กับหลอดไฟราคา100 กว่าบาท ก็ถือว่าโอเคครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เผื่อมีอะไรสิ่งใหม่ๆก็จะได้มาแบ่งปันความรู้กันนะครับ สวัสดีครับ